สวัสดียามเช้าครับ วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เช้านี้ครับคีบเต็มแล้วหนึ่งคันครับ หน้ายาวครับเพลาเดียวครับ จากทีมงานวสันต์การเกษตรครับ เบอร์ สี่ครับผม วันนี้ออกง่ายหน่อยครับ วันนี้ติดถนนครับ เดินทางปลอดภัยครับผม